titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ หวังอี้ป๋อเงียบหายไปในขณะที่กำลังถ่ายทำราชาแห่งท้องฟ้า มาระยะหนึ่งแล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องเก็บเป็นความลับและไม่อนุญาตให้เปิดเผยวัสดุใดๆทั้งสิ้น การถ่ายทำจะเสร็จสิ้นเกือบถึงเดือนพฤษภาคม ละครเรื่อง Being a Hero ยังอยู่ในหูหนาน Satellite TV Mango Super Media ยังคงเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ช่วงที่ 2 จากไวคูที่ซื้อลิขสิทธิ์ในช่วงแรกทางอินเทอร์เน็ต ละครเรื่องนี้ยังติดดาวเพราะเนื้อหาได้ตรวจทานแล้ว แต่ยังไม่ผ่านทั้งหมด ได้รับการแก้ไขรายละเอียดหลายครั้งตามความคิดเห็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน แต่คราวนี้ได้ถูกส่งเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง และบอกว่าปัญหาไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ แม้ว่าทุกคนจะรู้ว่าเขากำลังถ่ายทำในทีม และเขาก็ได้ทุ่มเทให้กับทีมงานมากจริงๆ ไม่เพียงแต่เขาจะไม่เข้าร่วมในกิจกรรมประจำวันเท่านั้น เขาไม่แม้แต่จะออนไลน์เพื่อพบปะกับแฟนๆ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะจงใจลดสถานะความร้อนแรงของพวกเขาในวงการบันเทิงอีกด้วย การเสนอผลประโยชน์หรือบางสิ่งบางอย่าง ภายใต้การกระทำที่ชัดเจนหรือการปฏิบัติการชิงลาง ทางเลือกของหวังอี้ป๋อนั้นถูกต้องมาก การจดจ่อกับการถ่ายทำก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของเขา ในการก้าวไปสู่การเป็นนักแสดงที่ทรงพลัง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเขาจะไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะก็ตาม ข่าวต่างๆเกี่ยวกับเขาทางอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่หยุดลง ดูเหมือนว่าตราบใดที่เราใส่คำว่าหวังอี้ป๋อ เราก็จะได้เห็นข้อมูลต่างๆที่ถูกพูดถึงกันอย่างร้อนแรงบนอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับหวังอี้ป๋อ และเมื่อเร็วๆนี้หวังอี้ป๋อมีสิ่งที่ดีที่จะประกาศเปิดตัว แน่นอนว่าเมื่อถึงเวลานั้นแพลตฟอร์มโซเชียลของเขา จะประกาศการรับรองใหม่อีกครั้งที่ 37 อย่างเป็นทางการ จำนวนการรับรองของหวังอี้ป๋อเองเป็นศิลปินที่ใหญ่ที่สุดในวงการบันเทิง แม้ว่าหลายแบรนด์จะไม่ร่วมมือกันอีกครั้งในช่วงต้นปี แต่แบรนด์ใหม่กำลังจะเข้าร่วมกับหวังอี้ป๋อก็มีมาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือเครื่องดื่มชาเย็น แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการทางออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการอุ่นเครื่องทางออฟไลน์ แต่บรรจุภัณฑ์ของชาดำเย็นมาสเตอร์คัง กับหวังอี้ป๋อที่ดูกระตือรือร้นเป็นพิเศษ ในเสื้อผ้าสีส้มและป้ายข้างๆเขาอ่านว่าหวังอี้ป๋อ โฆษกแบรนด์ชาดำเย็นมาสเตอร์คัง จากมุมมองนี้ถึงไม่มีข่าวออนไลน์ แต่การประกาศออฟไลน์ที่รอการประกาศอย่างเป็นทางการไม่ได้ หวังอี้ป๋อและชาดำเย็นมาสเตอร์คัง พวกเขาจะยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกด้วย กล่าวก็คือในงานมาสเตอร์คัง Ice Black Tea Burning Carnival เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปี 2561 หวังอี้ป๋อในฐานะนักแสดงรับเชิญ ได้แสดงบนเวทีรำพัด เมื่อย้อนกลับไปในตอนนั้น หวังอี้ป๋อเป็นเพียงแขกรับเชิญที่งานคาร์นิวัล หลังจากผ่านไป 4 ปีหวังอี้ป๋อได้กลายเป็น brand ambassador ของแบรนด์อีกด้วย โดยทั่วไปมี 3 ประเภทของการร่วมมือกัน ระหว่างแบรนด์และโฆษก 1 ก็เพื่อชื่อเสียง 2 เพื่อผลกำไร และ 3 เพื่อความคิด บางยี่ห้อไม่ดังแต่สินค้าดีมาก ดังนั้นพวกเขาจำเป็นต้องมีโฆษกเปิดตลาดให้กับแบรนด์ และเพิ่มความนิยม ในขณะที่บางยี่ห้อมีชื่อเสียงระดับประเทศอยู่แล้ว แต่ที่ต้องการก็คือการขายและโฆษกจะผลักดันยอดขาย ให้แบรนด์เป็นเรื่องปกติ แบรนด์อื่นๆ ไม่ได้พิจารณาว่าโฆษกจะนำเสนอได้กี่แบรนด์ และจะสร้างผลกำไรได้มากน้อยเพียงใด เช่นเดียวกับการวางตำแหน่งภาพลักษณ์ของแบรนด์ เมื่อวิเคราะห์ถึงเหตุผลในการร่วมมือระหว่างมาสเตอร์คัง ไอแบล็กที และหวังอี้ป๋อ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในประเทศอยู่แล้ว ซึ่งมีคู่แข่งในประเทศเพียงไม่กี่ราย และมูลค่าทางการค้าของหวังอี้ป๋อนั้นพุ่งกระฉูด หลังจากความร่วมมือนี้ในไม่ช้าแบรนด์จะมียอดขายสูงสุดใหม่อีกครั้ง และหวังอี้ป๋ออายุยังน้อย รักกีฬาและเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ซึ่งเข้ากันได้ดีกับสโลแกนของแบรนด์ว่า เจ๋งพอ อย่างไรก็ตามรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ในคืนวันที่ 30 มีนาคม เซียวจ้านได้เปิดตัววิดีโอใหม่ ล่าสุดบนแพลตฟอร์มวิดีโอขนาดสั้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน นั่นก็คือ TikTok จีนนั่นเอง ซึ่งไม่เพียงแต่ดึงดูดความสนใจจากผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนได้อย่างรวดเร็วเท่านั้น วิดีโอคอรัสของเพลงประกอบละครทีวีเรื่อง คุณคือปฏิญาณแห่งรัก อาจจะต้องถูกลืม ดังนั้นหลังจากการเปิดตัวไม่นาน เซียวจ้านได้ถ่ายทำวิดีโอร่วมร้องเพลงคอรัสใหม่สำหรับทุกคน สำหรับวิดีโอที่ 2 พูดได้เลยว่าได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ ไม่เพียงแต่มีจำนวนผู้ชมเกิน 20 ล้านคนในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น แต่จำนวนการกดไลค์ก็สูงเกิน 1.23 ล้านคนเช่นเดียวกันค่ะ ความนิยมของวิดีโอทั้งสองได้ยืนยันอีกครั้ง ถึงความนิยมอย่างมากของเซียวจ้าน นอกจากนี้ต้องบอกว่าหลังจากการปล่อยวิดีโอคอรัสนี้ ชาวเน็ตหลายหมื่นคนก็เข้าร่วมในการร้องเพลงคอรัส และดึงดูดความสนใจของผู้คนนับไม่ถ้วน บนแพลตฟอร์มโซเชียลโต้อิน และเช่นเดียวกับวิดีโอนักร้องประสานเสียงของเซียวจ้าน ในละครเรื่องนี้ได้กระตุ้นปฏิกิริยาโต้ตอบที่ร้อนแรงบนอินเทอร์เน็ต ละครฮิตเรื่อง The Oath of Love ก็พุ่งสูงขึ้นอีกครั้งในทุกๆด้าน ซึ่งหมอกู้เว่ยได้รับรางวัลบทบาทละครครองแชมป์ 15 วันติดต่อกัน ของสื่อใหม่ด้วยคะแนนดัชนีสูงถึง 9.31 แน่นอนว่านอกจากบทบาทของสื่อใหม่แล้ว ยังได้ครองตำแหน่งดัชนีการออกอากาศละครโทรทัศน์ด้วยคะแนนสูงถึง 90.84 บทบาทของกู้เว่ยมีส่วนสนับสนุนมากถึง 62% ละครเรื่องนี้ยังประสบความสำเร็จในดัชนีการออกอากาศของละครโทรทัศน์ และดัชนีความเจริญรุ่งเรืองของ Data Win เกือบทะลุ 3 และเรตติ้งพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เริ่มออกอากาศดัชนี Data Win พุ่งขึ้นแตะที่ 2.01 ในทันที นอกจากดัชนีความมั่นคงแล้ว ปริมาณการออกอากาศของรายการนี้ ยังทรงตัวอยู่ที่เฉลี่ยมากกว่า 100 ล้านคนต่อวัน และจำนวนการออกอากาศเฉลี่ยต่อวันมีมากกว่า 160 ล้านครั้งต่อวัน รายการดัชนีความเจริญรุ่งเรืองของ Data Win ได้คว้าแชมป์ 16 วันติดต่อกัน ล่าสุดแตะที่ 721 และปริมาณการออกอากาศล่าสุดยังมีเรตติ้งต่อเนื่องทะลุมากกว่า 1 ใน 8 วัน ช่วยให้ทีวีดาวเทียมไต่อันดับขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่อง ในวันที่ 30 มีนาคม ปริมาณการออกอากาศบนแพลตฟอร์มเว็บแคสสูงถึง 230 ล้านวิวอีกด้วย ยอดวิวสะสมในตอนจบอยู่ที่ 2,850 ล้านวิว จะเห็นได้ว่าความนิยมของละครเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอย่างแน่นอนค่ะ เป็นเรื่องจริงที่ไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์ วิดีโอการร้องเพลงหรือการปรากฏตัวของเซียวจ้านก็สามารถดึงดูดความสนใจ และความรักของผู้คนได้อย่างมากมายทำให้เราได้สัมผัสถึงอิทธิพลของเซียวจ้าน ไอดอลท้องถิ่นที่ยอดเยี่ยม แม้ว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เซียวจ้านได้รับความนิยมดังกล่าว แต่ทุกๆ ครั้งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงด้านความนิยมของเซียวจ้าน และคราวนี้วิดีโอคอรัสของเซียวจ้านไม่เพียงแต่ได้รับคนที่รักเขาอย่างนับไม่ถ้วน ซึ่งเต็มไปด้วยความประหลาดใจเท่านั้น พูดได้เลยว่าผู้คนจำนวนมากขึ้นรู้สึกถึงเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ และความยิ่งใหญ่ของเขาในหูหนาน Satellite TV ที่กำลังออกอากาศไป ซึ่งสามารถเห็นได้ในทุกฤดูกาล และเรตติ้งในตอนสุดท้ายของการออกอากาศของคูหยุนมีอัตราความสนใจ สูงสุดอยู่ที่ 1.2994% เป็นการทำสถิติใหม่อีกครั้ง อัตราความสนใจในการถ่ายทอดสดของคูหยุนส่วนใหญ่อยู่ที่ 1%ซึ่งเป็นจุดสูงสุดใหม่สำหรับละครทั้งหมดในละครโทรทัศน์ และกำลังอยู่ในกระแสความนิยมอย่างล้นหลาม ท่ามกลางละครโทรทัศน์หลายเรื่อง ละครเรื่องนี้ได้คว้าแชมป์อันดับหนึ่งทุกรายการ ปริมาณการออกอากาศและความนิยมค่อนข้างน่าประทับใจมากค่ะ และพวกเขามีชื่อเสียงในรายการค้นหายอดนิยม ในบทบาทของนักแสดงนำ เซียวจ้านและหยางจื่อมีปฏิสัมพันธ์อื่นๆเพียงเล็กน้อย ยกเว้นโรงละครเล็กๆ ในตอนท้ายของภาพยนตร์และวิดีโอสัมภาษณ์ที่บันทึกไว้ อย่างไรก็ตาม เมื่อวันที่ 29 มีนาคม ทั้งสองสารภาพความรู้สึกดีๆต่อกัน พวกเขาได้โพสต์พร้อมๆกันและโพสต์ภาพนิ่งใหม่จากทีมงาน เซียวจ้านกล่าวว่า ขอบคุณที่ให้กู้เวยรู้สึกว่าความรักเป็นแรงผลักดันของความกล้าหาญ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเผชิญหน้าไปด้วยกัน ฉันก็เข้าใจเช่นกันว่าคนทั้งสองคนต้องสนับสนุนกัน เพื่อใช้ชีวิตที่เหลือในชีวิตของพวกเขา หยางจือตอบว่า ขอบคุณที่ปล่อยให้หลินจือเซียวรู้สึกว่าความรักนั้นหวาน และขมขื่น แม้ว่าจะไม่ราบรื่น แต่หัวใจสองดวงที่ผูกไว้ด้วยกันจะเข้าหากันเสมอ อิทธิพลของหยางจือและเซียวจ้านนั้นชัดเจนสำหรับทุกคน เมื่อพวกเขาเผยแพร่บทบาทจากมุมมองของตัวละคร ในละคร พวกเขาอยู่ในรายชื่อการค้นหายอดนิยมอย่างเป็นธรรมชาติ ปริมาณการอ่านหัวข้อสูงเกิน 30 ล้านครั้ง เป็นระดับการสนทนาที่สูงมาก ความนิยมของคนโสดนั้นสูงและมีความพอดีที่เหลือเชื่อ ทุกวันอังคาร China Audio Visual Big Data หรือ CVB จะเผยแพร่การจัดอันดับรายสัปดาห์ของ Prime Time TV Drama Rating อัตราผู้ชมเฉลี่ยของตอนที่ 8-20 ของละครเรื่องนี้ก็คือ 0.649% เทียบกับ 0.481% สำหรับตอนที่ 1-7 เพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะ และเรตติ้งเฉลี่ยของตอนที่ 22 สูงถึง 0.88% หลังจากดูเรตติ้งของ CVB แล้ว เราอาจพบว่ามีความแตกต่างมากระหว่างเรตติ้งของคูหยุนกับเรตติ้งของ CVB ท้ายที่สุดแล้วเรตติ้งคูหยุนของละครเรื่องนี้มีความได้เปรียบอย่างแท้จริง โดยได้ติดอยู่ในอันดับแรกทุกวัน ในช่วงเวลาเดียวกันของทีวีดาวเทียมที่มีเรตติ้งสูงสุด แตะที่มากกว่า 1% เป็นเวลา 6 วันติดต่อกัน ทำไมถึงมีความแตกต่างกันเช่นนี้ อันที่จริงความแตกต่างนี้เกิดจากช่องทางการรวบรวมข้อมูลที่แตกต่างกัน และตัวอย่างของการรวบรวมของระบบการประเมินให้คะแนนแต่ละระบบ ขอบเขตข้อมูลและวัตถุประสงค์ของ CVB คือข้อมูลพฤติกรรมการรับชมสดของเคเบิลทีวีและผู้ใช้ IPTV จำนวน 200 ล้านคนทั่วประเทศ ดังนั้นเพื่อให้พื้นที่เคเบิลทีวีและ IPTV เป็นที่นิยม สถานีโทรทัศน์จำนวนมากจะได้เปรียบ เช่นดราก้อนทีวีเป็นต้น ไม่ว่าในกรณีใดระบบการให้คะแนนแต่ละระบบจะมีลักษณะและคุณค่าของตนเอง ในฐานะผู้ชมนี่เป็นเพียงข้อมูลอ้างอิงเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น CVB หรือคูหยุน แนวโน้มการพัฒนาของละครเรื่องนี้มีความสอดคล้องกันมาก เมื่อเทียบกับคะแนนเฉลี่ย CVB ของละครล่าสุดของหูหนานเซ็ตเทลไลท์ทีวีอยู่ที่ 0.358% ละครเรื่องนี้ได้อัปเกรดฐานการให้คะแนนของหูหนานเซ็ตเทลไลท์ทีวีขึ้นสู่ส่วนโค้งที่สวยงามตั้งแต่เริ่มต้น เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยโมเมนตัมที่แข็งแกร่ง ละครเรื่องนี้มีฉากจูบเยอะมาก และบททดสอบของนักแสดงทั้งสองก็หนักมากเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคนสองคนไม่อยากทุ่มเทให้กับการแสดง ก็จะเสียความปรารถนาดีไปอย่างง่ายดาย ส่งผลให้นักแสดงทั้งสองแสดงได้จริงจังอย่างมากค่ะ ฉากจูบทั้งหมดให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติมาก ต้องบอกว่าเซียวจ้านจูบเก่งมากค่ะ การแสดงทั้งหมดของเขาเป็นธรรมชาติมากที่สุด หลังจากที่เซียวจ้านแสดงในละครเรื่องนี้ เขาคงไม่ต้องกังวลการแสดงฉากจูบอีกต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ เพราะในละครเรื่องนี้พวกเขาจูบกันเยอะมาก ว่ากันว่ามีทั้งหมดมากกว่า 50 ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการแตะปากเบาๆ การจูบที่อบอุ่น การจูบแบบให้กำลังใจ การจูบแบบเร่าร้อน การจุ่มพิษที่หน้าผาก การจูบแบบดูดดื่ม เป็นต้น การจูบแต่ละครั้งทำให้ความดันเลือดของผู้ชมสูงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ในการให้สัมภาษณ์ของหยางจื่อกล่าวว่า ผู้กำกับอยากขอให้อุทิศตัวเองให้กับการแสดง หยางจื่อก็เห็นด้วยและสัญญาว่าเธอจะอุทิศตนเองให้กับการแสดงละครเรื่องต่อไปอีกด้วย หลังจากดูละครทีวีเรื่องนี้แล้ว เราก็รู้ว่าทำไม ผู้กำกับขอให้นักแสดงแสดงเต็มที่ ปรากฏว่ามีฉากพระเอกและนางเอกมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักแสดงบางคนอาจจะมีข้อกำหนดมากมาย แต่หยางจื่อและเซียวจ้านทำได้ดีมาก พวกเขาทุ่มเทและการแสดงของพวกเขาก็เข้ากันได้ดีมากเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะการจูบของเซียวจ้านนั้นนุ่มนวลและละมุนมากค่ะ ไม่เร่าร้อนเกินไปและอบอุ่นอย่างมาก แน่นอนว่าในฐานะนักแสดงมืออาชีพ การแสดงเหล่านี้ถือเป็นเพียงอาชีพการงานของเขาเท่านั้น และแฟนๆต่างก็เข้าใจได้เป็นอย่างดี วิธีการสร้างตัวละครที่ดีเป็นงานของพวกเขา หยางจื่อเคยแสดงละครโรแมนติกมาแล้วหลายเรื่อง และเธอได้ร่วมงานกับหนุ่มหล่อหลายๆคน เช่นหลี่เชียน เฉิงอี้ เหรินเจียหลุน จิงปอหลัน เสี่ยจ้าน เป็นต้น เมื่อตกหลุมรักในอาชีพนักแสดง ทั้งเสี่ยวจ้านและหยางจือ สามารถบอกได้ว่าอะไรคือละครและอะไรคือชีวิตจริง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ตกหลุมรักพระเอกและนางเอกในละครเรื่องนี้อย่างง่ายๆ สำหรับนักแสดงที่ยอดเยี่ยมยังต้องแยกแยะว่าละครกับชีวิต เป็นสองสิ่งที่แตกต่างกัน และพวกเขายังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกันในฐานะเพื่อนร่วมงานการแสดงเท่านั้น และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ